ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 631 ค่ะ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆ สวยๆ มาให้พี่ๆ ได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 30 รายการค่ะ พี่ๆ ค่ะแบ่งปันพี่ๆ ที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาทค่ะ ถ้ารับ 2 องค์ 500 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมา 2 รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันเสาร์จ้ะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะพี่ๆค่ะอยุธยาจ้ะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะ อยุธยานะคะ รายการที่ 1 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 หลวงปู่แหวนค่ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนจ้ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาที่ว่า สร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะคะพี่ขาปี 17 ค่ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ รายการที่ 2 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆขารายการที่ 3 เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้จ้ะ <coughs> รายการที่ 3 นะคะพี่ๆขาเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สมเด็จพิมพ์เส้นได้จ้ะ รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 จ้ะ รายการที่ 4 หลวงปู่เอี่ยมค่ะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยัน 4 ค่ะพี่ๆขา หลวงปู่เอี่ยมหลังยัน 4 นะคะ ปี 2467 ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่ 4 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นรูปหล่อครึ่งองค์ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ มีโค้ดรูปเสือตรงหน้าอกนะคะพี่ๆขา รูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ รายการที่ 5 นะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะรายการที่5ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่6นะคะรายการที่6เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆขารายการที่6จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่6นะคะ300 บาทจ้ะ300 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะรายการที่7หลวงปู่โต๊ะปี2511จ้ะมีต่อโค้ดนะคะตรงหน้าอกจ้ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่ๆค่ะรายการที่7ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นพระปิดตาพังพระการจ้ะ พระปิดตาพังพระการมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมจ้ะ ด้านหลังนะคะ พระปิดตาพังพระการรายการที่8ค่ะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่8จ้ะพระปิดตาพังพระการนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะรายการที่9พระ25ศตวรรษค่ะพี่ๆขาปี 2500 นะคะเป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะ พระ 25ศตวรรษจ้ะ รายการที่9นะคะพี่ๆขา พระ25ศตวรรษนะคะเป็นเนื้อชินตะกั่วจ้ะ รายการที่29ค่ะพี่ๆขา จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นสิงห์สามขวัญค่ะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขาแช่น้ำมันว่านจันหอมค่ะ สิงห์สามขวัญเรียกทรัพย์นะคะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ สิงห์สามขวัญนะคะแช่น้ำมันว่านจันหอมจ้ะ รายการที่10ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ11เป็นเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิมพ์หน้าหนุ่มนะคะพี่ขา ปี2484จ้ะ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะรายการที่11ค่ะพี่ขา เป็นเนื้อทองแดงนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่12จ้ะ12เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ ของอาจารย์หนูวัดโพท่าเตียนนะคะ รายการที่12ค่ะพี่ๆขา พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ รายการที่12นะคะ ของอาจารย์หนูค่ะพี่ๆขา รายการที่12นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆขา13เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ ของหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ ของหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อทับจ้ะ รายการที่13นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆขารายการที่14จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ รายการที่14นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อวันพุธนี้เองนะคะพี่ๆขา พระปิดตาหลวงพ่อทาค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา พระปิดตาหลวงพ่อทารายการที่15ค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะคะ รูปหล่อคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมจ้ะ รายการที่16นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินจ้ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่17ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจ้ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารายการที่18นะคะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่18จ้ะต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19หลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบสถ์น้อยรายการที่19นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่20จ้ะ20เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะคะ พระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะรายการที่20ค่ะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะรายการที่20ค่ะพี่ๆขาพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่21นะคะ21เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาจ้ะ หลวงปู่ศิลารุ่นเหนือดวงนะคะพี่ๆขามีต่อโค้ดนะคะ หลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินจ้ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะปี67ค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ศิลาจ้ะ เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะคะรายการที่21ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่22นะคะ22เป็นพระปิดตาเชือกถักค่ะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้มีลงรักปิดทองจ้ะมีปิดทองหน้าหลังนะคะ พระปิดตาเชือกถักของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมกับพี่ๆค่ะพร้อมใช้งานนะคะรายการที่22จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่23นะคะ23เป็นเหรียญ นั่งพานหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยวัดตะโกปี39ค่ะพี่ๆค่ะอยุธยานะคะ รายการที่23จ้ะต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะพี่ๆค่ะ24เป็นพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ พระลีลาเม็ดขนุนวัดกำแพงนะคะเป็นเนื้อดินจ้ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเงาๆแบบนี้เลยจ้ะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการที่ 24 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 25 ค่ะพี่ๆค่ะ 25 เป็นพระขุนแผนอุ้มนางค่ะ พระขุนแผนอุ้มนางด้านหลังจะเป็น กุมารเรียกทรัพย์นะคะ รายการที่ 25 ค่ะพี่ขา พระขุนแผนอุ้มนางค่ะ รายการที่ 25 นะคะ สวยค่ะพี่ๆขาสวยมากเลยองค์นี้ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆขารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ขา รายการที่ 26 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 27 ค่ะพี่ๆค่ะ 27 เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆค่ะ ลูกอมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยองจ้ะ รายการที่ 27 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ 28 หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อไปนะคะ ปี 2478 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 28 นะคะ หลวงพ่อไปจ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่ 28 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 29 ค่ะพี่ๆค่ะ 29 หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 29 จ้ะ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 ค่ะ 30 เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ๆค่ะ เคลือบสีบอลทองนะคะ ยันชัดเจนค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะวัดระหารไร่จ้ะจังหวัดระยองนะคะหลวงปู่ทิมจ้ะมาพร้อมเลี่ยมเลยค่ะพี่ๆค่ะพร้อมใช้งานนะคะ หลวงปู่ทิมลายพระขุนแผนหลวงปู่ทิมรายการที่30ค่ะพี่ๆขา ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะคะวันนี้น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมกัน2รายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ พิเศษ1เป็นหลวงพ่อกลั่นนะคะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะ ปี2469นะคะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะมาพร้อมกล่องค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ พิมพ์ขอเบ็ดค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะปี2469นะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่1นะคะ500 บาทจ้ะน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการพิเศษรายการที่1นะคะต่อไปเป็นรายการที่2จ้ะรายการที่2นะคะพี่ๆขา หลวงพ่อแดงจ้ะหลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะปี03ค่ะ หลวงพ่อแดงปี03นะคะ รายการพิเศษรายการที่2จ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่2จ้ะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่ขาหลวงพ่อแดงยานวิลาศจ้ะ รายการพิเศษรายการที่2นะคะ พิเศษ2หลวงพ่อแดงยานวิลาศจ้ะ500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศจ้ะพิเศษ2ค่ะพี่ๆค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง30รายการจ้ะแล้วก็น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมกัน2รายการนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ